น้องวุ้นพากินพาเที่ยวมาแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวค่ะพี่น้องจ้าสำหรับเมนูมื้อนี้นี่ค่ะพี่น้องจ้าเมนูวุ้นสิพาพี่น้องเฮ็ดอบปลาสลิดเด้อค่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้ให้พ่อน้องวุ้นเป็นเป็นในผู้เฮ็ดเด้อค่ะแม่น้องวุ้นเป็นลูกมือกันแล้วกันเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะเฮาก็ได้นำปลาสลิดเลือไอเรียงลงในหม้ออบเรียบร้อยนะคะ ซื้อมาหนึ่งกิโลได้เจ็ดตัวนะคะไซส์นี้เด้อค่ะพี่น้องจ้านี่ค่ะพอน้องวุ้นเพิ่นก็เลี้ยงลงแล้วไอเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะต่อไปเฮาก็สิปิดฝาหม้อแล้วก็สิตั้งไอตั้งเวลาเลยเด้อค่ะพี่น้องจ้านี่ค่ะ เรียงแบบนี้เด้อค่ะเด้อแม่น้องวุ้นบ่เคยใส่ค่ะพี่น้องจ้าไออบอีหยังก็มีแต่ให้พ่อน้องวุ้นเพิ่นเฮ็ดเนาะมื้อนี้ก็เลยให้เพิ่นมาเฮ็ดให้เนาะค่ะเนาะก็ใส่ดูแล้วค่ะไอสำหรับหม้ออบพ่อน้องวุ้นเพิ่นอบไออบเป็ดอบไก่หัวหมูใส่หมูเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็เลยสิลองอบปลาสลิดแดดเดียวเด้อค่ะพี่น้องจ้านี่พ่อน้องวุ้นก็ทำการเสียบปลั๊กแล้วก็สิตั้งอุณหภูมิเนาะค่ะเนาะรอบแรกนะเพิ่นก็สิตั้งสี่สิบนาทีเนาะค่ะเนาะแล้วเฮาก็สิมากลับค่ะพี่น้องจ้านี่ค่ะตั้งเลยค่ะเอา อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศาแล้วก็สี่สิบนาทีเด้อค่ะพี่น้องจ้านี่ค่ะ เดี๋ยวเราจังมากลับแล้วก็มาเบิ่งหน้าตากันเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะนี่ค่ะพอทำงานพอหม้อมันทำงานไฟมันก็จะขึ้นแบบนี้เด้อค่ะพี่น้องนี่ค่ะไปค่ะพี่น้องจ้าเราจังมาเบิ่งไอ้ ต่อไปเนาะค่ะเนาะช่วงที่หม้อมันดีดมันก็สิมีเสียงเราจังสิมากลับปลากันเนาะค่ะเนาะจังมาเบิ่งกันจ้า นี่ค่ะนี่ค่ะพออบไปเรื่อยๆเฮาก็ฟังเสียงของมันจ้ะพี่น้องจ้าพอเสียงดังเฮาก็สิไปกลับปลากันจ้า นั่นค่ะพี่น้องจ้าหม้อดังแล้วไปเปิดกลับเลยจ้านี่พอน้องวุ้นก็เปิดออกเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะพี่น้องจ้าก็เริ่มกลับเลยค่ะพี่น้อง พอน้องวุ้นเพิ่นบ่อยากให้แม่น้องวุ้นเฮ็ดเนาะเพิ่นว่ามันเป็นไฟฟ้าย้านมันอันตรายเทิงหม้อมันร้อนค่ะพี่น้อง หม้อมันร้อนเพิ่นก็เลยเป็นผู้เฮ็ดเองแม่น้องวุ้นก็เลยเป็นผู้ถ่ายแล้วก็คอยหยิบไอ้ไอ้เครื่องมือหยิบอุปกรณ์หยิบไอ้ที่หนีบหยิบอิฝาหม้อหยิบหยิบถาดอิหยังให้แบบนี้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าเพิ่นว่ามันอันตรายเพิ่นก็เลยเป็นผู้ลงมือเฮ็ดค่ะ นี่จ้ะ พอเรากลับด้านแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะเฮาก็สิอบอีกค่ะพี่น้องจ๋าก็สิอบอีกประมาณสี่สิบนาทีค่ะพี่น้องจ๋า ปลามันก็สุกแล้วล่ะค่ะเริ่มสุกแล้ว เริ่มเปลี่ยนสีแล้วเนาะค่ะเนาะเป็นการเฮ็ดครั้งแรกคือกันค่ะพี่น้องจ๋าของการอบเนาะค่ะเนาะทุกเทื่อเพิ่นก็สิอบใส่หมูอบหมูอบไก่ค่ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้แม่น้องวุ้นไปได้ปลาสลิดมาเลยว่าอบให้แน่เนาะค่ะเนาะเพราะว่าคลิปทอดปลาสลิดเฮาก็เฮ็ดดูแล้วจ้ะนี่ เชฟเฮาค่ะพี่น้อง ไปค่ะบัดนี้ปิดฝาไอ้หม้ออบของเฮาไว้แล้วก็ทำการอบต่อกันเลยจ้า อบกันต่อเลยนะคะ เพิ่นก็สิตั้งเวลาค่ะพี่น้องจ้าอันแรกก็ตั้งอุณหภูมิบัดนี้ก็สิเอาสองร้อยเลยค่ะพี่น้องจ้าแล้วก็สามสิบนาทีเนาะค่ะเนาะจังมาเบิ่งตอนที่มันสุกหอมเหลืองน่าทานจังใดก็สิมาเบิ่งพร้อมกันเลยเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ้านี่ตั้งไฟเรียบร้อยแล้วค่ะไปค่ะบัดนี้จังมาเบิ่งจ้า มาค่ะพี่น้องจ้าหม้อดีดแล้วพี่น้องดังแล้วเนาะค่ะเนาะบัดนี้สุกเป็นที่เรียบร้อยก็สิออกมาหน้าตาแบบนี้ค่ะพี่น้องจ้าก็สิให้พ่อน้องวุ้นเพิ่นคีบออกใส่ถาดเลยเด้อค่ะเด้อให้เพิ่นคีบออกใส่ถาดแล้วแม่น้องวุ้นก็จังสิมาจัดเรียงเนาะค่ะเนาะหน้าตาเหลืองสวยหอมมากเลยเด้อค่ะพี่น้องจ้าอยากให้ถือกินนำกันเนาะนี่ค่ะก็สิเป็นแบบนี้ค่ะ สุกกรอบอยู่นะคะแล้วก็เหลืองไอ้แม่น้องวุ้นใส่มีดบังเด้อค่ะเด้อที่จริงปลาสลิดแดดเดียวเขาสิบ่ไอ้บ่บังมาให้เฮานะจ๊ะเนาะเขาสิตากเป็นโตเลยแม่น้องวุ้นมาใส่มีดกรีดก่อนเด้อค่ะเด้อก่อนก่อนสิเอาอบหรือว่าทอดเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะสุกเป็นที่เรียบร้อยหน้าตาก็ออกมาแบบนี้นะคะเหลืองน่าทานนะคะให้พ่อน้องวุ้นคีบออกเดี๋ยวแม่น้องวุ้นก็สิไปจัดเรียงใส่ถาดเสิร์ฟลุงป้าน้าอากันเลยเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ไส้นี่ก็สิเป็นไส้บ่เล็กเนาะค่ะเนาะกลางๆค่ะกิโลละสองร้อยบาทเนาะค่ะเนาะใส่กิโลละสองร้อยสามสิบ สองร้อยหกสิบก็มีค่ะร้อยห้าสิบก็มีเนาะค่ะเนาะแม่น้องวุ้นเอาสองร้อยก็จะได้ประมาณเจ็ดตัวหนึ่งกิโลเนาะค่ะเนาะสองร้อยบาทค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะก็ถือว่าตัวใหญ่อยู่ดีค่ะพี่น้องตัวใหญ่เนื้อเยอะค่ะเขาก็สิยัดไข่ให้พร้อมนี่ค่ะพี่น้องจ๋าจัดเรียงใส่ถาดเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะสำหรับปลาสลิดอบเด้อค่ะเด้ออบหม้อไฟฟ้าค่ะพี่น้องจ๋าพร้อมเสิร์ฟลุงป้าน้าอาทุกบ้านแล้วค่ะอย่าลืมเด้อค่ะเด้อคันมาคันชอบคลิปของแม่น้องวุ้นกะแวะเวียนเขามาให้กำลังใจกันได้ค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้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 งที่สำคัญลืมบ่ได้เลยค่ะพี่น้องจ๋ากดสับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นขอโตลากันไปก่อนค่ะ พบพ้อกันใหม่ไลนาคลิปหน้าจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยค่ะ